สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง 18 สรรพคุณของสับปะรด เดินไปตลาด เดินห้าง หรือเดินผ่านรถเข็นขายผลไม้ตามข้างทาง แล้วสังเกตดีๆจะพบว่าสับปะรดมักเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวางขายอยู่เสมอ นั่นเป็นเพราะผลไม้สับปะรดนี้ออกผลให้เราได้กินตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องรอตามฤดูกาล และยังจัดเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพไม่น้อยเลย ซึ่งนอกจากจะกินได้แบบสดๆแล้ว ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นสับปะรดกระป๋อง สับปะรดกวน แยมสับปะรด หรือปรุงเป็นอาหารก็ได้รสชาติที่อร่อยถูกปากหลายคนทีเดียว แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบผลไม้ชนิดนี้เท่าไหร่ แม้ว่าสับปะรดมีรสหวานฉ่ำ แต่ก็มีรสฝาดอยู่เล็กน้อย แต่เมื่อกินเยอะๆจะรู้สึกได้แต่ทราบหรือไม่ว่าสับปะรดสรรพคุณประโยชน์ของมันนั้นเรียกว่าเป็นยารักษาโรคได้เป็นอย่างดี แม้เราจะทานเพียงแค่วันละชิ้นเดียว น่าทึ่งไหมล่ะครับ งั้นลองไปดูนะครับว่าสรรพคุณประโยชน์ของสับปะรดมีอะไรบ้าง แค่เรากินสับปะรดเพียงวันละ1ชิ้นก็ช่วยดูแลสุขภาพในช่องปากได้แล้ว อาทิอาการเสียวฟันหรือเลือดออกตามไรฟัน เพราะวิตามินซีที่มีอยู่มากนั่นเอง แถมอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งขาดไม่ได้เช่นกรดโฟลิก แคลเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี และอีกหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการรักษาโรคได้หลายชนิด โดยความสามารถพิเศษที่ต้องยกนิ้วให้กับสับปะรดคือการช่วยย่อยอาหารประเภทเนื้อ หรือเสริมการดูดซึมอาหารได้ดี เพราะมีเอนไซม์เบอร์มิเลนที่มีอยู่ในสับปะรด นั่นถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่เลยทีเดียว มีฤทธิ์ช่วยในระบบย่อยอาหาร ดังนั้นหากกินเนื้อสัตว์มากเกินไป ให้กินหรือดื่มน้ำสับปะรดหลังอาหาร จะช่วยลดอาการแน่นท้องได้ชะงัด ที่สำคัญยังช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง ลดการจับตัวของเกล็ดเลือด และสลายไขมันในร่างกายได้ดี เมื่อบวกกับใยอาหารที่มีมากจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยลดความอ้วนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เรามาฟังกันต่อนะครับ 18 สรรพคุณของสับปะรดบำบัดรักษาโรค 1. เสริมสร้างภูมิคุ้มกันภายในร่างกายให้แข็งแรง จากวิตามินซีที่มีอยู่ในสับปะรดจะทำให้ร่างกายติดเชื้อยาก และต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี 2. สรรพคุณของสับปะรดช่วยดูแลสุขภาพภายในช่องปากให้แข็งแรงไม่เป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับช่องปากหรือโรคเหงือก 3. สับปะรดมีวิตามินซี เบตาแคโรทีน และแมงกานีส ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันอันตรายจากอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาทำลายเซลล์ในร่างกาย 4. ประโยชน์ของสับปะรดช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส และช่วยลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย 5. วิตามินซีที่มีสูงในสับปะรดนั้นยังช่วยบรรเทาและรักษาอาการหวัดขับเสมหะในลำคอได้ 6. ช่วยย่อยอาหารจำพวกโปรตีนเพราะในสับปะรดมีเอนไซม์ธรรมชาติคือเบอร์มีเลนนะครับที่ช่วยย่อยอาหารได้ทั้งสภาวะกรดและด่าง จึงลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง 7. สามารถป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดรวมทั้งอัมพฤกษ์อัมพาตเนื่องจากเอนไซม์เบอร์เลนนะครับที่มีอยู่ในสับปะรดจะไปช่วยลดการเกาะกันเป็นลิ่มเลือดของเกล็ดเลือดนะครับ 8. เอนไซม์เบอร์มีเลนนะครับยังมีฤทธิ์เป็นยาฆ่าเชื้ออ่อนๆที่ช่วยทำลายแบคทีเรียไม่มีประโยชน์และยังช่วยสมานแผลลดการอักเสบกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ด้วย 9. กินสับปะรดเป็นประจำช่วยลดอัตราเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง เช่น มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งปอด โดยเบอร์มีเลนนะครับ จะทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารไซโตไคน์นะครับ ซึ่งช่วยให้เม็ดเลือดขาวกำจัดเซลล์มะเร็งได้ 10. หากมีอาการท้องผูกขับถ่ายไม่สะดวก ให้กินสับปะรดหลังอาหารเป็นประจำ จะช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น สับปะรดมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ แต่ไม่ควรกินมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดอาการท้องเสียแทน 11. ใยอาหารในสับปะรดมีสรรพคุณไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ จึงทำให้เป็นผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี และยังทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น 12 บรรเทาอาการจากโรคเกาต์ได้ โดยมีเอนไซม์เบอร์มีเลนนะครับ จะช่วยยับยั้งอาการอักเสบ และยังช่วยลดอาการปวดข้อปวดอักเสบ หลังจากการออกกำลังกายเล่นกีฬาและทำงานหนักๆ 13 สรรพคุณของสับปะรดมีฤทธิ์ช่วยในการขับปัสสาวะ ปัสสาวะไม่ออก แก้ขัดเบา รักษาโรคนิ่ว 14 ช่วยเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย จัดเป็นยาบำรุงกำลังจากธรรมชาติสำหรับผู้ชายที่ดีมาก 15 ประโยชน์ของสับปะรดดีต่อผู้หญิง เพราะช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน ขับประจำเดือนได้ดีขึ้น 16 วิตามิน B1 และวิตามิน B6 ในสับปะรดแม้จะมีไม่มาก แต่มีความจำเป็นต่อร่างกาย เพราะจะช่วยป้องกันอาการเหน็บชา เหนื่อยง่าย ทำให้ระบบประสาทและเม็ดเลือดทำงานดีขึ้น ไม่เจ็บป่วยง่าย 17 สับปะรดอุดมไปด้วยแมกนีเซียมและแคลเซียม ซึ่งมีส่วนช่วยเสริมสร้างกระดูกและเนื้อเยื่อทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง 18 สับปะรดมีสรรพคุณบรรเทาอาการร้อนกระสับกระส่าย กระหายน้ำไม่ว่าจะกินแบบสดหรือปั่น เป็นน้ำสับปะรดดื่มก็ได้ดีเช่นกัน อันตรายโทษของสับปะรด แม้สับปะรดมีสรรพคุณมากมายตามที่กล่าวมา แต่หากท่านทานมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดโทษได้ สำหรับปริมาณที่แนะนำให้ทานต่อวันคือ เนื้อสับปะรด 2 ชิ้น ซึ่งจะได้วิตามินซีในปริมาณ 100 มิลลิกรัม สารโบรมีเลน 500 มิลลิกรัม ถือเป็นสัดส่วนปริมาณที่ดีและพอเหมาะต่อร่างกาย เพราะหากทานมากไปอาจมีผลข้างเคียงต่อไปนี้ เกิดการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง ประจำเดือนมามากกว่าปกติ มีผดผื่นขึ้นคันตามผิวหนัง เนื่องจากสารไบมีเลนในสับปะรด อาจเกิดอาการปากบวมหรือแก้มบวม ริมฝีปากหรือมุมปากอักเสบได้ หากรับประทานน้ำสับปะรดที่ยังไม่สุกเต็มที่อาจทำให้มีการอาเจียนอย่างรุนแรงได้ รู้ถึง 18 สรรพคุณประโยชน์ของสับปะรดที่ช่วยต้านโรคกันแล้ว ก็อย่าหักโหมไปกินสับปะรดจนมากเกินไปล่ะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นผลเสียแทน เพราะสับปะรดมีฤทธิ์เป็นยาถ่าย โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคโลหิตจาง ไม่ควรจะกินในปริมาณมาก แล้วทีนี้เราก็จะได้รับประโยชน์จากสับปะรดอย่างเต็มที่แล้ว จะเลือกกินสับปะรดแบบสดๆ ฉ่ำๆ จะดื่มน้ำสับปะรดปั่น หรือทำมาเป็นอาหารก็ได้ไม่ว่ากัน และหากจะสะดวกกว่านั้น สับปะรดอบแห้ง สับปะรดกวน สับปะรดกระป๋อง แยมสับปะรดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับสับปะรดก็มีคุณและโทษนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ